สวัสดีครับ วันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับความรู้นะครับมาฝาก วันนี้จะนำเสนอเรื่องการคูณเลขแบบใหม่นะครับ มาดูกันเลย สมมติเช่นตั้งโจทย์ขึ้นมาหนึ่งโจทย์นะครับ สี่สิบสอง คูณด้วย สิบสาม ดูแบบเดิมก่อนนะครับ แบบเดิมเราจะตั้งคูณนะครับ แบบนี้ทุกคนจะทำเป็นอยู่แล้วนะครับ มาลองดูว่าคำตอบเท่าไหร่ คูณเลยนะครับ คูณจากหลักหน่วยก่อน จากหลังไปหน้านะครับสามคูณสองเป็นหกไปเร็วๆนะครับสามคูณสี่เป็นสิบสอง โอเค ต่อไปการตำแหน่งหลักสิบ หนึ่งคูณสองเป็นสอง หนึ่งคูณสี่เป็นสี่ ต่อไปบวกกันเป็น จะตรง ตำแหน่งนะครับ คำตอบคือ ห้าร้อยสี่สิบหก อันนี้แบบเดิมนะครับแบบเดิม ต่อไปมาดูแบบ วิธีใหม่ เอาไปใช้ดูนะครับว่า คำตอบจะตรงกันไหมนะครับ อลองดูนะครับ วิธีนี้จะคูณในแนวนอนเลยนะครับ มาดูนะครับว่าคำตอบเท่าไหร่ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เราเอา เลข โดดตัวหลังนะครับคูณกันแล้วเขียนไว้ข้างหลัง สองคูณสามเป็นหก โอเคครับ ถ้าเลขมีทดให้เราทดข้างบนแล้วค่อยจัดการนะครับ ขั้นต่อไป เราจะ ใช้วิธีการโค้งๆแบบนี้นะครับ ขีดตามตัวเลย สี่กับสามคูณกัน สี่ สาม สิบสอง ตัวหลังนี่ครับกับตัวหน้าคูณกัน สองคูณหนึ่งเป็นสอง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เอาเลขสีชมพูนี่นะครับสองตัวนี้มาบวกกัน สอง กับ สิบสอง เป็น สิบสี่ ถ้าเมื่อกี้ตัวหลังนะครับ คูณกันด้วยสีน้ำเงินนี่นะครับ ถ้ามีตัวทดต้องรวมไปด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีทด ก็ไม่ต้องรวมนะครับ เอาเฉพาะ สอง กับ สิบสอง มาบวกกัน เป็น สิบสี่ เขียนตรงนี้นะครับ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง ข้างบนนี้เล็กๆนะครับ ต่อไป ตัวสีน้ำเงินตัวนี้ให้เราเอา ตัวหน้ากับตัวหน้าแบบนี้มาคูณกัน สี่ กับเลขหนึ่งตัวหน้าเหมือนกันนะครับ คูณกัน สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ เมื่อกี้เราทดใช่ไหมครับ ก็บวกกันเป็นห้า คำตอบก็จะได้ ห้าร้อยสี่สิบหก ตรงกันเลยนะครับ กับวิธีนี้นะครับ สองตัวนี้ สองวิธีนี้ตรงกันเลย เพราะฉะนั้นวิธีการคูณแบบนี้แบบเดิมกับแบบใหม่ ลองไปฝึกทำให้คล่องๆ จะทำให้การคูณ เร็วมากขึ้นนะครับ ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ มาฝากไว้ เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันกับความรู้ ใหม่ๆที่จะมอบให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ